สวัสดีนะครับ วันนี้แสนเชิงสองหมัดขอเสนอ สามไฟต์ประวัติศาสตร์ครับที่สะใจแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศครับ โดยคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปไฮไลท์ครับ ระหว่างบัวขาวกับอี้หลงครับ ที่บัวขาวแพ้อย่างค้านสายตาแฟนมวยชาวไทยครับ และแฟนมวยทั่วประเทศครับ เหมือนว่าเป็นการโดนโกงครับ โดนปล้นชัยชนะของบัวขาว แต่ไฟต์ที่คนไทยสะใจก็คือไฟต์ที่พบกับสิทธิชัยนะครับ ระหว่างเกมการชกก็แลกอาวุธกันครับ แต่ตามสายตาก็เป็นบัวขาวครับที่อาวุธเข้าจะแจ้งมากกว่า แต่ไปชกที่ประเทศจีนครับ เป็นถิ่นของอี้หลง ทำให้อี้หลงชนะคะแนนไปอย่างค้านสายตาครับ มาดูกันครับ ไฟต์ที่พบกับสิทธิชัยจะเป็นยังไง โดยชกกันในศึกวูหลินฟงนะครับ ปี สองพันสิบ อี้หลงครับ ไฟต์ถัดไปครับ เป็นไฟต์ของขายานนะครับ นักชกชาวรัสเซีย ที่ชนะแตก บัวขาวบัญชาเมฆครับ ฟันบัวขาวทะเลือดสาดเลยนะครับ เป็นแชมป์มวยไทย สิบสอง เส้นครับ แล้วก็แชมป์โลกมวยไทย สี่ เส้นสำหรับคายานนะครับ ดูครับ ชนะบัวขาวมาได้ครับ ฟันศอกไปครับ คายาน นี่คือไฟต์ไฮไลท์นะครับ และจะมาให้ดูไฟต์ ที่สะใจคนไทยครับ บัวขาวถีบไปถีบขึ้นมาครับ คายาน หักไปครับ ไม่ลงครับ เนี่ยครับ มีศอกกลับด้วยนะครับ เจอศอกของบัวขาวคืน ละเลงเลือดเลยครับ ไฟต์นี้ของบัวขาว ปิดเหลี่ยมไปเนี่ยครับ ยังมีเหลี่ยม มาแก้บัวขาวนะครับ โดนกระโดดเข่าลอยไปคายาน ก็กรรมการยุติการชกครับเป็นโดยเป็นฝั่งของคายานนะครับ ที่ชนะแตกไปได้ มาดูไฟต์สะใจแฟนมวยชาวไทยอันดับสองครับ จะเป็นทางฝั่งของซุปเปอร์บอนนะครับ มาแก้แค้นให้ บัวขาวบัญชาเมฆนะครับ ศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ พบกันที่ศึกกุหลุนไฟปี สองพันสิบหก ครับ มาดูกันครับ เกิดอะไรขึ้นกับคายาน เตะซ้ายไปครับ หมัดซ้าย หมัดขวา ขออภัย เจอหมัดของคายานมาซุปเปอร์บอน ยังนิ่งอยู่ครับ กาดสูงๆไว้ซุปเปอร์บอน เตะขวาไปครับ หนึ่งแข้งครับ เตะขวาไปอีกครับ แข้งที่สองครับ อยากดูจังหวะอยู่ครับ เจอหมัดมาติดบังนะครับ เตะขวาไปครับ ซุปเปอร์บอน หมัดมาเป็นชุดครับ คายาน เตะขวาไปครับ ชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ เตะขวาไป ซุปเปอร์บอน เตะขวาไปครับ ซุปเปอร์บอน ยังไงครับ ดักแทงขวา ถีบยันไว้ เตะขวาไปครับ ซุปเปอร์บอนเบิ้ลไปสองแข้งครับ แข้งที่สามครับ เตะไปที่ท่อนแขนนะครับ เตะเพื่อ ไม่หมัดที่หนักๆกลายเป็นหนักหมัดนะครับ หมัดของคายานแทงขวาไปซุปเปอร์บอน เตะขาขึ้นมาเจอเตะแข้งของซุปเปอร์บอนไป เตะขวาไปครับ แข้งขวา แข้งขวาไปครับ เบิ้ลไปครับ นี่ครับ แล้วก็เตะปากไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ไฟต์นี้ การแพ้น็อกของคายานนะครับ นี่ครับ สะใจบัวขาวสะใจเลยครับ แก้แค้นให้บัวขาวได้แล้วครับ โดยการชนะน็อกเตะก้านคอครับ ลุกมาก็ยังเมาอยู่ครับ นี่ครับ เป็นไฟต์ที่สองสำหรับไฟต์ที่สะใจแฟนมวยชาวไทยนะครับ ดูครับ เตะขวาไป เตะหน้าเลยครับ แข้งสุดท้าย เบิ้ลไปนะครับ ที่หัวไหล่ แล้วก็แข้งสุดท้ายเป็น ก้านคอครับหรือปลายคางนั่นเอง ก็ชนะไปได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับก้านคอของซุปเปอร์บอน เตะขวาไปก็เตะ หน้าไปครับเรียบร้อยครับ ดูครับ ไปอย่างนี้ครับเต็มปากเลยครับ หลังเท้าครับถึงจะเป็นหลังเท้าแต่ก็โดนเต็มปากนะครับ ร่วงหล่นได้เหมือนกันนะครับเต็มเต็มครับก้านคอนี้ สวยสดงดงามครับของซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆ แล้วก็ไฟนี้ครับเป็นไฟไฮไลท์ที่นำมาให้ดูกันครับ ยอดมวย ระหว่างสองยอดมวยนะครับระหว่างเปโตรเซียมกับ บัวขาวครับ ก็เปโตรเซียมครับในยุคนึงครับก็เคยเป็น ถูกขนานนามว่าเป็นนักคิกบ็อกซิ่งเบอร์หนึ่งของโลกนะครับยุคหลังจากบัวขาวครับ เป็นยุคก่อนซูเปอร์บอนนะครับ ระหว่างเกมการชกก็แลกอาวุธกันครับหมัดของเปโตรเซียมไปครับเป็นชาวอิตาลีนะครับแข้งซ้ายไปเป็นแชมป์ เค วัน ทั้งคู่นะครับสองคนนี้เตะขามาบัวขาวเตะซ้ายไปครับนี่แข้งซ้ายออกได้เหมือนคนไทยเลยครับ แล้วก็เป็นฝ่ายเสมอกันไปนะครับระหว่างสองคนนี้ เปโตรเซียมเป็นลูกศิษย์ของ ขาวพองนะครับขาวพองเล็กลูกสุรธรรมครับ นักมวยไทยยอดมวยไทยที่ไปโด่งดังที่อิตาลีครับเตะขวาไฟถัดมานะครับเป็นไฟไฮไลท์ที่จะเจอกับสุดสาครนะครับ ยังไม่ใช่ไฟที่คนไทยสะใจทั้งประเทศนะครับ มาดูกันครับหมัดซ้ายแทงเข่าซ้ายไปครับ เจอหมัดของสุดสาครคืนมา แทงปาแทงคืนไปครับ โดยเปโตรเซียมนะครับเป็นแชมป์โลกมากมายครับแล้วก็เป็นแชมป์วันนะครับเคยชนะมวยไทยมามากมายครับยอดมวยไทยไม่ว่าจะเป็นเข้มศิษย์สองพี่น้องครับ สาครสอกินมี เพชรมรกตนะครับสอกเก้าเพชรอินเดียแคนามี่โจณัฐวุฒิครับ มาดูนะครับเจอหมัดไปครับ ก็เป็นฝั่งของเปโตรเซียมครับที่ชนะคะแนน สาครไปได้ครับ มาดูกันครับไฟที่คนไทยสะใจทั้งประเทศจะพบกับใคร ก็ นี่ครับอันดับหนึ่งครับ ไฟที่คนไทยสะใจทั้งประเทศนะครับ เป็นไฟที่พบกับซุปเปอร์บอน สิงห์มาวินหรือซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆเดิมครับแข้งขวาไปซุปเปอร์บอน โดยไฟนี้ครับเป็นการป้องกันแชมป์ของเปโตรเซียมและเป็นการชิงแชมป์ของซุปเปอร์บอนครับถีบยันไว้ขวาเจอซ้ายครับการ์ดหันหน้าเข้าหากัน ชวนให้บวกให้แลกนะครับการ์ดแบบนี้ขวากับซ้าย เตะขาไปครับฮุกซ้ายไปแทงขวาเตะขวาไปครับซุปเปอร์บอนและฉากออกมายังไงครับเกมการชกเป็นการวางแผนแก้เกมมาของซุปเปอร์บอนอย่างดีนะครับเพื่อทำลายจังหวะการออกหมัดของเปโตรเซียมครับมีโดยมีลูกถีบนะครับ หมัดแยบครับ เตะขวาไปครับซุปเปอร์บอน ถีบยันไว้นี่ครับลูกถีบครับสกัดตัดล่างครับตัดไม่ลง ก็เกมการชกครับเป็นเกมที่อึดอัดครับระหว่างเกมการชกแข้งไปสองแข้งครับฮุกซ้ายแล้วก็เตะก้านคอไปเลยครับซุปเปอร์บอนไฟนี้เป็นไฟช็อกโลกทั่วประเทศเลยนะครับ
ก่อนว่า
โดยแฟนมวยทั่วโลกนะครับได้วิเคราะห์แวะว่าครับก่อนชกยังไงซุปเปอร์บอนก็แพ้น็อกครับแต่มาดูครับชกกันจริงครับซุปเปอร์บอนเตะก้านคอครับทำให้เปโตรเซียมเสียแชมป์โลกครับแต่กรามหักครับเข้าโรงพยาบาลแล้วก็มีโอกาสที่จะเลิกมวยไปเลยนะครับไฟนี้ดูครับหลังจากที่ชนะมวยไทยมามากมายครับแข้งขวาของซุปเปอร์บอนครับขวาเบิ้ลไปลำตัวสองทีครับแล้วก็ฮุกซ้ายและจังหวะดึงออกมาครับนี่ครับฮุกซ้ายและแข้งขวาขึ้นก้านคอนะครับเป็นแผนที่ซุปเปอร์บอนเตรียมมาอย่างดีครับโดยฮุกซ้ายให้ระแวงหมัดครับคู่ต่อสู้พอเปโตรเซียมดึงระแวงหมัดปุ๊บแข้งขึ้นก้านคอเลยครับดูครับ
ผมทำอีกแบบหนึ่งคือผมฮุกแล้วผมกระโดดเตะก้านคอนะครับเป็นลูกที่ผมซ้อมมาถ้าใครสังเกตผมซ้อมในทะเลพี่เกคือผมซ้อมเพื่อใช้ลูกนี้ครับซ้อมให้ผมกระโดดขึ้นเพื่อเตะได้นะครับเพราะว่าหมัดฮุกกับการเตะตรงเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครใช้หรอกครับจริงๆมันเป็น
ครบเครื่องจบที่นี่ที่เดียว แอท พี เค สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยนะครับบอกว่าแสนเชิงสองหมัดแนะนำมามีโปรโมชั่นให้เลือกสรรกันมากมาย แอท พี เค สองสี่ อย่าลืมแอดไปนะครับ